แชร์ประสบการณ์ดูแลช่องที่ 52 นะครับ ช่องนี้ลูกค้ามีความต้องการที่ต่างจากคนอื่นเยอะมากเลยนะครับ ลูกค้าท่านนี้นะครับ ผมขออนุญาตเอามาพูดเนาะ ลูกค้าคนนี้ครับเขาไม่จำเป็นว่าจะต้องได้เงินเยอะเท่าไหร่ครับ แต่เขาจำเป็นว่าเขาก็สามารถสร้างรายได้ได้นะ คือต้องบอกแบบนี้ก่อนครับว่าลูกค้าท่านนี้ของผมนะครับ ปัจจุบันเขาไม่ได้ทำงานนะครับ แฟนเขาเลี้ยงนั่นเองนะผม แล้วแฟนเขาเนี่ยอยากให้เขาอ่ะสามารถสร้างรายได้ได้ เขาก็เลยมาจ้างทีมงานของผมครับเข้าไปทำนายหน้าให้นั่นเอง เขาก็เลยอยากเอายอดตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นยอดเงินเท่าไหร่ก็ได้ไปอวดแฟนนะครับว่าเขาก็ทำได้ และเขาก็เอาไปอวดแฟนครับ ซึ่งเทคนิคที่ผมได้ทำกับช่องนี้นะครับไหนๆก็โจทย์มันเป็นแบบนี้แล้ว ผมก็เลยเลือกเป็นสายที่ผมถนัดมากที่สุดนั่นก็คือเทคโนโลยีครับ และสินค้าที่ผมขายนะครับก็จะเป็นพวก iPhone มือถือต่างๆรวมไปถึง gadget หรือพวกฟิล์มกระจกนะครับฟิล์มติดกล้องหรือว่าเคสต่างๆนั่นเอง ซึ่งโดยส่วนตัวตรงนี้คิวมีความรู้เรื่องนี้มาเยอะมากๆ เพราะว่าคิวเนี่ยเป็นเซลล์ขายมือถือนะครับไม่ต่ำกว่า 3 ปีเลย และคิวก็ได้เจอปัญหาหลายอย่างเกี่ยวกับมือถือเยอะมากๆที่หลายๆคนก็ยังไม่รู้ เพราะว่าคิวเจอลูกค้ามาเยอะมากจริงคิวก็เลยได้ใช้เทคนิคตามนี้ครับคิวก็ขายสินค้าที่เรามีความรู้ออกไปให้กับลูกค้านั่นเอง เทคนิคที่2ครับนั่นก็คือเราจะใช้วิธีการยกตัวอย่างให้กับลูกค้าเห็นภาพตามเราได้ง่ายมากขึ้น และตัดสินใจซื้อสินค้าได้ง่ายมากขึ้น ยกตัวอย่างเช่นนะครับหลายๆคนยังไม่รู้นะครับว่า iPhone เนี่ยถ้าเกิดฝาหลังแตกกับแบตบวมเนี่ยเท่ากับซื้อเครื่องใหม่เลย ถ้าเกิดฝาหลังแตกเดียวเนี่ย4,000 แบตบวมเดียว 4,000 ครับ แต่ถ้า 2 อย่างเนี้ยเกิดพร้อมกันนะครับ เอ้ยหลายคนก็คงคิดว่า 8,000 บาทเองคิว ไม่ใช่นะครับ 25,000 บาทครับ ราคาเท่ากับเครื่องใหม่เลย เห็นไหมครับ หลายๆคนก็เริ่มจะคล้อยตาม แล้วก็มาซื้อเคสนั่นเองนะครับผม เพื่อที่จะปกป้องฝาหลังนั่นเองนะ เทคนิคที่ 3 ครับทำได้ทั้งหมด 2 แบบ แบบที่ 1 ครับ นั่นก็คือคนนำสินค้านั่นเองนะครับผม คนนำสินค้าก็คือประเภทไหนครับ ประเภทถ้าเกิดเราเห็นพิมรี่พายไลฟ์หรือพี่วินไลฟ์เนี่ยหยิบจับอะไรเขาก็สามารถขายได้หมดเลย นั่นก็คือเราสามารถขายได้ทุกอย่างเพราะเราขายตัวเราออกแล้ว กับอีกแบบหนึ่งครับสำหรับคนที่ยังไม่มีตัวตนนะครับเพิ่งมาเริ่มมาสร้างตัวตน เราต้องให้สินค้านำเราไปอย่างเช่นคิวนะครับคิวได้เอา iPhone ที่เป็นกระแสอยู่ตอนนี้เพราะราคามันถูกมากๆ เอามาอยู่ข้างๆตัวคิวเนี่ยคิวก็สามารถที่จะขาย iPhone ออกได้ครับสำหรับใครที่สนใจโปรเจกต์การสร้างและดูแลช่องแบบนี้ ทีมงานของเราทำอะไรให้บ้างนะครับ1นะครับเราทำการคิดคอนเทนต์ให้นะครับ2นะครับเราทำการตัดคลิปให้ครับ3ครับเราทำการโพสต์คลิปแนบตะกร้าทำ SEO ให้นั่นเองนะครับสำหรับใครสนใจโปรเจกต์ตรงนี้ก็สามารถพิมพ์สนใจที่ตรงคอมเมนต์แล้วทักไปที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์พิมพ์คำว่า VOC เฉพาะเดือนนี้ครับการันตียอดผู้ติดตามให้ด้วย